โอเคครับผมมาต่อกันที่ EP ที่ 9 เลยนะครับผมกับการเล่นกับ Crystal Palace นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องเซฟไฟล์ครั้งหนึ่งนะครับกันพลาดนะครับ จะเซฟไว้2ที่นะครับเซฟก็มาที่คำว่า System ขวาสุดนะครับแล้วก็ เข้าไปเซฟอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน คือตอนนี้เริ่มห่างโซนจากโซนอันตรายขึ้นมาแล้วเราก็ยึดตำแหน่ง ตัวจริงได้ด้วยนะครับ มา เดี๋ยวถึงช่วงย้ายทีมจะลองส่งคำขอย้ายทีมอยู่นะครับตอนนี้มันยังส่งไม่ได้ เพราะยังไม่เปิดโอกาสให้ ส่งเรื่องนะครับ โอเคครับเกมนี้เจอกับคริสตัลพาเลซ เราก็ เป็นเจ้าบ้านหรือเปล่าเนี่ยเจ้าบ้านหรือเปล่านะผมมาเยือนแล้วเนี่ย ไม่รู้แหละมาเยือนรู้สึกว่าจะมาเยือนนะ ผมจะทำหน้าที่ให้ดีครับของการเป็นผู้รักษาประตู โอเคเขามาแล้วแหละทีมนี้เขาแกร่งครับเขาแกร่งเขาแกร่งเขาแกร่ง มาไม่กลัวหรอก เหนียวแล้วไม่กลัวครับ โอเคดีมากเพื่อนใจเย็นๆขยับครับต้องนิ่งครับตามมาดูเพื่อนหน่อยขึ้นไปทางซ้าย ไหนแหละขึ้นไปเปิดเลย ข้ามฟากอีกแล้วสไตล์เดิมๆอีกแล้วบอลแบบนี้ โอ้โหเลี้ยงหลบมาดื้อๆเลยครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหดีนะไม่ฉลับมาครับ ฉลับมาก็ได้ โชว์ฟอร์มเซฟอีกแหละ <laughs> ไป สู้ๆสู้สิต้องให้เติมเกมรุกไปช่วยไหมเนี่ย โอ้ไม่ต้องครับ เอาส่งให้เพื่อนโอ้โหส่งไปข้างหน้าก็ไม่ส่งส่งกลับหลังยิงไกลครับโอ้ โอ้โห กดยิงอ๋อเข้าใจหลักในการยิงแล้วครับเพื่อนๆ กดสี่เหลี่ยมค้างไว้เขาก็จะยิงแรงครับ โอ้โห 1-0เลยครับยิงสวยมากโอ้โหจังหวะนี้มันไกลมากนะ ยิงได้ไงอ่ะเพื่อน พวกนายยิ่งเล่นนี่ยิ่งเก่งแล้วนะเหมือนเราอ่ะ <laughs> โอ้โหแต่หลบก็ ฉวยโอกาสมาแล้วลองยิงไกลโอ้โหครับยิงดีมากครับ โอ้ 1-0เลยครับนำคริสตัลพาเลซแล้วหน้าที่ของเราก็คือป้องกันไม่ให้เสียประตูแล้วครับทีนี้ เก็บ3แต้มไปเรื่อยๆครับเหมือนเลสเตอร์ฮะทีมที่ต่ำต้อยต้อยต่ำไม่ใช่ต่ำต้อยสิทีมที่มีนักเตะที่ไม่ได้โด่งดังอะไรมากแต่ก็ต้อง เล่นด้วยความมุ่งมั่นผมก็จะดูตัวเองครับตอนนี้เวลาที่เขาบุกมาเราต้องดูตำแหน่งของเรานะ ว่าต้องพร้อมตัดบอลต้องพร้อมวิ่งตลอด แต่เพื่อนมีโอกาสแบบนี้ ดีมาก หมุงได้ไหมไม่ได้มาแล้ว สันพันเชียน พันเจียน ซาเร่ครับ โบลาซี่เนี่ยคนนี้ตัวอันตรายของเขาแหละมาแล้วโบลาซี่ของเขา ยานิก แคมเบลโอ้จังหวะนี้ต้องปิดมุมให้ดีครับ มายิงสิยิงสิยิงสิ ยิงมาไม่กลัวครับต้องนิ่งครับอย่าแบบว่า มานี่ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ไม่มีใครเข้าก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> เลี้ยงไปแล้วก็วิ่งกลับมาครับดึงคนนะครับดึงตำแหน่งให้มันแบบดีมากสั่งโยนเลยครับแบบนี้ทันไหมไม่ทันครับ น่าเสียดายครับวิ่งเพื่อนวิ่งไม่ทัน จะออกไปยิงก็กระไรอยู่ครับแหมมันโหดเกินไปครับ มันไม่สมจริงนะมันก็คงไปไม่ถึงด้วยแหละ AI มันดักอยู่ขนาดนั้น ไล่ไปเพื่อนไล่ไปเราจะทำตำแหน่งให้เราให้ดี เราจะทำหน้าที่ของเราให้ดี นำหนึ่งศูนย์ก็เล่นสบายครับชิวๆฮะชิวๆ ไปเรื่อยๆชิงกันไปชิงกันมานี่แหละ โอ้ยิงครับแบบนี้สั่งยิงเลยครับเรียบร้อยครับ 2-0 ครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยครับแม่พอเห็นหลุดมางี้ก็สั่งยิงเลยครับ เรียบร้อย 2-0 แล้วเล่นเป็นแล้วฮะสนุกครับตอนนี้ บทบาทเราก็จะน้อยลงนะครับเพราะว่าเขาบุกดีครับเรารู้จากคำสั่งนู่นคำสั่งนี่ หน้าที่เราคือป้องกันให้เสียประตูให้น้อยที่สุดนะครับ มาแล้ว ตำแหน่งครับดูจ้องดูบอลตลอด จ้องดูบอลตลอด จ้องดูบอลตลอดครับ จ้องดูบอลตลอดครับผมดีมาก แย่งจากเท้าโบลาซี่นี่ไม่ธรรมดาเว้ย เอาอยากยิงมั่ง ได้ยิงก็ยังดีครับเอาแล้วเวรกรรมกลับคืนได้ไหมกลับคืนได้ไหมเนี่ย กลับคืนได้ไหมเนี่ย ยังดีที่กลับมาได้ <laughs> ยังดีที่กลับมาได้โอเค มันจะห้าวไปแล้วเมื่อกี้มันจะห้าวไปแล้ว สมญาโรนโดบอกเมื่อกี้มาโบลาซี่ปิดมุมให้ดีครับ ถ้าเขาโยนต้องขยับตรงกลางนิดหนึ่งสั่งเพื่อนดูไว้โอเคคุมโซนไปแล้ว แหมเพื่อนมันส่งมาให้เมื่อกี้ครับตกใจเลยฮะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วประกบให้ดีดิ ใจเย็นดิเพื่อน ใจเย็นส่งมา โอ้โหโดนเบียดคืนครับ เปลี่ยนมาอยู่ทางซ้ายบ้าง ก็ดูฟอร์มดูดีกว่าแล้วนะตอนนี้ ทางด้านคริสตัลพาเลซก็ไม่ไล่เลยครับ ให้คองก่อนครึ่งแรกสบายๆชิวๆไม่ต้องบุกขึ้นไปครับ เพื่อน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 ใจเย็นๆคองนิ่งๆดีมากไอ้นายดีมาก ดีมากดีมากเพื่อนดีมาก กดยิงค้างไว้ โดนบังก่อน จะให้เขาหลุดมานะครับมานี่ก็ได้ครับไม่ไหวขึ้นกับหลังได้นะครับผู้รักษาประตูไม่อยู่ อยากช่วยทีมอ่ะอยากช่วยเพื่อน เป็นคนดี <laughs> มาแล้วครับผมก็จะทำหน้าที่แล้วนะมาแล้ว โยนกระบายติดครับ นี่มานี่มานี่ข้างหลังมีข้างหลังมี อ้าว โอ้โหดูดิกดส่งไม่ส่ง เกือบโดนเกือบโดน สันพันเชียน โอเคครับจบครึ่งแรกนำอยู่ 2-0 จะรักษาคลีนชีทได้ไหมเกมนี้ โอ้โห EP พอไม่เจอกับทีมใหญ่มันก็รู้สึกว่าแบบไม่ค่อยได้พุ่งอะไรเงี้ย <laughs> ปากดีอีก แหมพองานเบาก็แบบบ่นนะพองานหนักก็แบบบ่นเหมือนกันเนี่ยมันจะยังไงกันแน่ประตูคนนี้ เก็บได้ไหมเก็บได้ไหมเก็บได้เก็บแย่งช่วยกันช่วยกันดีมากส่งสิ อย่าให้ถึงมือโกคนนี้นะ ดีมาก ช่วยกันดีครับเช็คตำแหน่งครับผม ดูตำแหน่งของตัวเองไว้อย่า เข้าบอลแบบผีผามเข้าบอลแบบไม่ดูตำแหน่งของตัวเอง ได้ไหมได้ไหมพอได้ไหม ยังดีๆ อย่าให้เขามาได้โอ้โหระวังโบลซี่ครับมาอีกแล้วดีมากอย่าให้ออกอย่าให้ออก หลังมีพี่หลังมีหลังมี วางไปเก็บพักอกได้แล้วสั่งยิงสิครับ โดนบล็อกไว้อีกแล้ว มา เฮ้ยไกลไปเปล่าออกมาไกลไปเปล่าไม่ส่งมา เนี่ยคอยช่วยเพื่อนร่วมทีมให้เกมมัน เล่นง่ายนะครับ เพราะว่าเวลาที่พวกเขา เนี่ยบทบาทน้อยเลยครับพอเขาบุกเราไม่ได้ครับ แต่ก็ดีครับไม่เสียประตู ต้องเรียกบอลครับเวลาเพื่อนมาอย่างนี้ เดี๋ยวผมไปเองมั่งก็ได้ เลี่ยงหนีกันต้องเดินหนีครับต้องเดินไป นี่เอาจริงจะไปจริงๆใช่ไหมเนี่ยเรา เปิดให้เพื่อนมงสิ ทำประตูได้ไหม ไม่มีใคร ไม่มีใครมงไปก่อนดีมากดีมาก จัดการมัน กลับมาทันอยู่เนี่ยใจเย็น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  พยายาม <laughs> สร้างสีสันให้กับตัวเองครับเพราะว่ามันบทบาทมันน้อยแล้วก็ต้องลุยขึ้นไปครับ โอ้ฮิตันพาเลตแม่ทำเกมขึ้นมาแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันครับโอ้โหโดนสไลด์จังหวะนี้ฟาวไหมเนี่ย ดีมากแทงรู้ช่องไป โอ้สุดยอดเล่นกัน ยิงไกลโอ้โหได้ฟาวครับฟรีคิก ให้ผู้รักษาประตูคนนี้ไปยิงได้ไหมเนี่ยฟรีคิกเนี่ย โอ้ดูจังหวะนี้ครับโอ้โหดูเปิดปุ่มมาน่าเกลียดมาก เอาแล้ว ยิงไม่เข้าเพื่อน โอ้โหยิงดีครับแต่ว่าประตูเขาก็ยืนถูกตำแหน่งครับ มา จัดการเบอร์ซี่เอาให้อยู่อย่าให้เข้ามาได้ อย่านะอย่านะ ไม่ได้อะไรเลยครับตอนนี้ แต่ก็ประมาณไม่ได้นะ เนี่ยเดี๋ยวเขาคอสมาเงี้ยอันตรายครับ ลูกคอสลูกคอสลูกลุยเข้ามาด้านข้าง นั่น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 มองไม่เห็นบอลด้วย ให้เคลียร์ให้ดีกว่า ต้องนิ่งครับต้องนิ่ง อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วโอ้โหหลอกมาแล้วแบบนี้เฮ้ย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 มองไม่เห็นบอล โอ้โห มองไม่เห็นบอลน่ะ เฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็นๆสิ โอ้ไม่แล้วชิงเร็วอีกแล้วลีซุงยอง ลีซุงยองเคยกลับมาเกมเบล โอ้โห บีบไว้ครับบีบไว้ โอ้โหเลี้ยงดีจังนี่เข้าสกัด เล่นหน้าประตูตัวเองอีก อยากมีส่วนร่วมอะว่าแบบบอล มันเขาบุกมาไม่ได้เราก็ต้องหาขยับเล่นอะไรบ้างนะครับ ตามไปดูหน่อยไป เล่นกันดีๆชิงสวยมากไปสิ ดีโอ้โหให้แรงมาหน่อยครับ แหม โอ้เปลี่ยนตัวครับคือเกมนี้มันก็ยังไม่เสียประตูเลยครับเพราะว่าเจอกับ คือเราได้ประตูเร็วนะครับแล้วก็ทางด้านกิตตาพเลกที่ก็ช็อตไปเลยนะฮะ ทำให้ตอนนี้มิดเดิลสโบร โอ้อเดบยอด้วยระวัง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 อเดบยอ
A substitution then.
วางยาวไปนู่นเลยครับเตะให้เพื่อนหม่งได้ไหมดี โอ้ไม่ถึงครับ อเดบยอมาแล้วกองหน้าเขาส่งกองหน้าลงมาเนี่ย เข้าไป เนี่ยครับมันก็บาง EP มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับว่าถ้าเล่นเป็นผู้รักษาประตูมันบทบาทมันก็ยืนอยู่กับที่แล้ว มาแล้วอเดบยอคอสมาแบบนี้ถึงก่อนไหมจะออกไปละ ต้องรอออกไปดักด้วย เกมนี้น่าจะชัวร์แล้วครับเพื่อน 2-0 นะว่าทดเวลาละ ก็ไม่มีอะไรยากครับเกมนี้ชนะทางด้านคริสตัลพาเลซไป 2-0 ชัวร์ๆครับโอเค EP ที่ 9 นะ โอ้โหเสียงแหบครับผมแหมเจ็บคอด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับก็โอ้โหพยายามไต่ตำแหน่งก็คือผมก็อยากให้ทีมผมอยู่ในลำดับที่สูงๆด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าทีมเราขึ้นมาเนี่ยมันจะมีแมวมองที่สนใจฟอร์มของนี่ครับอยู่ที่ 4 แล้วนะครับ ตามอาร์เซนอลอยู่ 3 แต้มครับผมถ้าเราเล่นอดทนแล้วเราเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นข้อดีนะครับ โอ้เมื่อกี้ลิเวอร์พูลอยู่หลังท้ายเลยครับผม ถ้าฟอร์มเราดีแล้วก็มีโอกาสที่จะติดทีมชาติใช่ไหม เกมต่อไปเนี่ยเจอกับเฮาซิตี้ครับเนี่ยช่วงของการโกยแต้มครับ EP ต่อไปก็ EP ที่ 10 นะครับผมวันนี้เราไม่ได้ลงครับโค้ชน่าจะพักเรานะครับจะ เพื่อให้เราพร้อมสำหรับเกมหน้าที่จะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับโค้ชก็เลยพักเรานี่นะครับ ก็ EP ที่ 10 ก็คงจะเป็นเจอกับลิเวอร์พูลนะครับผมสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม